สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะคะ เรามาเริ่มกันที่ EP ที่ 1 การหาหรมด้วยวิธีการแยกตัวประกอบค่ะ เนื้อหาจะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยค่ะ
โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันที่หัวข้อแรกกันเลยนะคะ นั่นก็คือการหาหรมหรือว่าการหาร ร่วมมากนั่นเองค่ะ คืออะไร คือค่าที่มากที่สุดที่สามารถหารจำนวนเต็ม2จำนวนหรือมากกว่านั้นได้ลงตัวค่ะ โดยไม่เหลือเศษเลยนะคะ ตรงนี้ให้นักศึกษาจำไว้ด้วยนะคะ ตัวอย่างเช่น จงหาหรมของ 12 และ 15 อันดับแรกที่เราจะต้องทำเลยก็คือ ต้องหาตัวเลขมาหาร 2 ตัวนี้นะคะ อย่าง 12 เนี่ย ตัวอย่างก็คือ 1 2 3 และ 4 ที่สามารถหารได้ลงตัว ส่วน 15 นะคะ ก็จะมี 1 3 5 นะคะ เพราะฉะนั้นค่าที่มากที่สุดก็คือ 3 เนื่องจาก 3 เป็นจำนวนที่มากที่สุดที่สามารถหารทั้ง 12 และ 15 ลงตัว ถามว่าทำไมไม่ใช่ 4 ล่ะคะครู ไม่ได้นะคะ เพราะว่า 4 สามารถหาร 12 ได้แค่ลงตัวตัวเดียวเท่านั้น เราอย่าลืมว่าต้องหาค่าที่มากที่สุดที่สามารถหาร 2 ตัวนี้ได้ลงตัวค่ะสำหรับการหาหรมหรือว่าหารร่วมมากนะคะ มีหลายวิธีมากนะคะที่สามารถทำได้นะคะ แต่วันนี้ครูจะมาให้นักศึกษาทุกคนได้เรียนรู้ทั้งหมด 2 วิธีค่ะ ซึ่งก็จะมีวิธีการแยกตัวประกอบ และวิธีการตั้งหารค่ะ ค่ะ เรามาดูวิธีแรกกันก่อนนะคะ ซึ่งวิธีแรกก็คือ วิธีการแยกตัวประกอบทำได้ทั้งหมด 3 ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือแยกตัวประกอบของจำนวนนะคะ ทุกจำนวนที่ต้องหารหรม วิธีที่2นะคะ เลือกตัวประกอบที่ซ้ำกันของทุกจำนวนมาคูณกัน และวิธีที่3นะคะหรมก็คือผลคูณที่ได้นั่นเองค่ะ แต่ว่าวิธีการแยกตัวประกอบนี้นะคะทำได้ โดยการแยกตัวประกอบ ของจำนวนนับทั้งหมด ให้อยู่ในรูปของผลคูณของตัวประกอบเฉพาะ ให้อยู่ ในรูป ของ ผล คูณ ของ ตัวประกอบ เฉพาะ ให้นักศึกษาจำคำว่าเฉพาะไว้นะคะ เพราะว่าผลคูณที่อยู่ในรูปของตัวประกอบเฉพาะนะคะ จะต้องมีตัวเลขพวกนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งอันนี้ครูยกตัวอย่างมาให้ในระหว่างเลข1ถึง100นะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูตัวอย่างการหาหรมค่ะ ข้อที่1นะคะ จงหาหรมของ 24 และ 36 นะคะ ขั้นตอนแรกเขาบอกว่าให้แยกตัวประกอบของแต่ละจำนวนก่อนนะคะ โดยตัวประกอบนั้นจะต้องเป็นจำนวนเฉพาะเท่านั้นนะคะนักศึกษายังจำได้ไหมคะ และนี่ก็คือตัวอย่างจำนวนเฉพาะนะคะ เราจะต้องหาเอาตัวเลขพวกนี้นะคะ เอาตัวเลขพวกนี้นะคะ มาคูณกันให้ได้ 24 และ 36 จะต้องเริ่มจากเลขไหนก่อนนะคะ ซึ่งตัวอย่างก็คือจะต้องเป็น2คูณ2คูณ2คูณ3นั่นเองค่ะ ส่วน 36 ก็จะเป็น2คูณ2คูณ3คูณ3นะคะ ขั้นตอนที่ 2 ให้หาตัวประกอบร่วมของทั้ง2จำนวน สังเกตง่ายๆก็คือการเลือกตัวซ้ำนั่นเองค่ะ เลือกตัวที่ซ้ำนะคะมาคูณกันนะคะ ตัวที่ซ้ำก็คือมีอะไรบ้างนะคะ ตัวแรกก็คือ 2 ก็คือ 2 ตัวนี้นะคะ ตัวไหนมีซ้ำกันอีก นั่นก็คือ 2 นี้ก็จะได้ 2 นี้นะคะ ต่อไปมีตัวไหนซ้ำกันอีก ก็คือ 3 นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตัวประกอบร่วมของ 24 และ 36 ก็จะเป็น2คูณ2คูณ3นะคะ เขาบอกว่าหรมนั่นก็คือผลคูณของ ตัวประกอบร่วมทั้งหมดนะคะ นั่นก็คือ 12 นั่นเองค่ะ พอจะเริ่มเห็นภาพกันออกไหมคะ ว่าแต่ละขั้นตอนต้องทำยังไงบ้าง แต่สำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างข้อต่อไปกันค่ะ ตัวอย่างข้อต่อไปนะคะ เรามาทำไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ เขาบอกว่าจงหาหรมของ 12 และ 20 ขั้นตอนแรกนะคะ เขาบอกว่าเราจะต้องแยกตัวประกอบของแต่ละจำนวนก่อนนะคะ เรามาเริ่มกันที่ 12 เลยนะคะ 12 หาตัวเลขมาคูณให้ลงตัวนะคะ ครูจะเริ่มจาก 2 คูณ 2 ก่อน ลองดูนะคะ นักศึกษาจะต้องหาตัวเลขมาคูณกันให้ลงตัวเรื่อยๆนะคะ ครูจะเริ่มที่2คูณ2ก่อน2คูณ2ได้ 4 แล้ว 4คูณอะไรได้ 12 ก็เป็น 4คูณ3นะคะ ก็จะได้ 12 ส่วน 20 เริ่มที่ 2 เหมือนเดิม2คูณ2ก่อน2คูณ2ได้ 4 4คูณอะไรได้ 20 ไหม มีนะคะ เพราะฉะนั้น ก็จะเป็น 5 2คูณ2ได้ 4 4คูณ5ได้ 20 นะคะสำหรับขั้นตอนที่2นะคะเขาบอกว่าให้หาตัวประกอบร่วมของทั้ง2จำนวนนั่นก็คือหาตัวซ้ำมาคูณกันนั่นเอง เราก็มาดูกันว่าตัวไหนที่ซ้ำบ้างนะคะ ก็จะมี2ถูกต้องไหมคะ2มีตัวไหนอีกคะ มี2นะคะ ต่อไปมีตัวซ้ำอีกไหม ไม่มีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นไม่มีแล้วตัวประกอบร่วม ของ 12 และ 20 ก็คือ 2 กับ 2 นะคะ ขั้นตอนที่ 3 เขาบอกว่าผลคูณของตัวประกอบร่วมก็คือหรมเพราะฉะนั้นหรมของ 12 และ 20 ก็คือ 2คูณ2เท่ากับ4นั่นเองนะคะทำได้ไหมคะถ้าใครยังทำไม่ได้เราไปดูตัวอย่างข้อต่อไปเลยค่ะ ตัวอย่างข้อต่อไปนะคะจงหาหรมของ15และ60ขั้นตอนแรกเขาให้ทำอะไร ให้ แยก ตัวประกอบ ของ แต่ละ จำนวนนะคะ เราก็ต้องมาเริ่มหาตัวเลขนะคะที่สามารถหารทั้ง2ตัวได้ลงตัวนะคะเริ่มกันที่15ให้สังเกตง่ายๆนะคะถ้าเป็นเลขคี่เราจะต้องเริ่มจากเลข3ถ้าเป็นเลขคู่เราสามารถเริ่มที่เลข2ได้ค่ะเพราะฉะนั้นครูจะเริ่มที่3ก่อน3คูณอะไรได้15ก็3 5 15เลยจบต่อไป60นะคะอย่างที่ครูบอกถ้าเป็นเลขคู่ให้เริ่มที่2ถ้าเป็นเลขคี่ให้ลองเริ่มที่3ดูนะคะเพราะฉะนั้น2คูณ2ได้4 4คูณอะไรอีก4คูณ3 2คูณ2เป็น4 4 3 12 12คูณ5ได้60เพราะฉะนั้นเราหาได้แล้วนะคะขั้นตอนต่อไปเขาบอกว่าอะไร หาตัวประกอบ รวมคืออะไร หาตัวซ้ำ นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้น มีอะไรบ้างล่ะ2ได้ไหมไม่ได้2อีกได้ไหมไม่ได้ตัวที่ซ้ำก็คือตัวเลขอะไร3นี่ ได้3ต่อไปเลขอะไรอีก5ได้นี่ ก็จะเป็น5เพราะฉะนั้นนะคะตัวประกอบร่วมนะคะที่สามารถหาร2ตัวนี้ได้ลงตัวนั่นก็คือ3คูณ5ขั้นตอนสุดท้ายนะคะหรม ก็คือ ผลคูณ เพราะฉะนั้นนะคะเราจะจับ2อันนี้มารวมกันหรมของ15และ60จะเท่ากับ3คูณ5เท่ากับ15เพราะฉะนั้นหรมของ15และ60คือ15นั่นเองค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ